สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่เกม Attack on Titan นะครับผมนะเป็นเกมของมือถือนะครับผมนะก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่อะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนเหมือนรีบอะเมื่อกี้ยังไม่ได้แบบขยายหน้าจอใหญ่กูเปิดอัดคลิปละ โอเคนะครับผมนะซึ่งเป็นเวอร์ชั่น สองจุดสาม นะครับผมนะที่เขาอัปเดตเข้ามานะฮะซึ่ง อัปเดตเป็นเขาเรียกว่าอะไรมุมมองที่หนึ่งดีกว่านะฮะนี่ผมนะ view mode นะเป็น normal แล้วก็ เอฟ พี เอส mode นะครับผมนะก็คือเป็นมุมมองที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมนะฮะก็สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็การอัปเดตเข้ามาผมก็คิดว่าน่าจะมีแค่ทีละอย่างบอกว่าทำไมมันไม่อัปเดตเป็น ทีเดียวเลยเออไม่เป็นไรครับผมนะเขาอยากปล่อยแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับผมทีทีเล็กทีเล็กนะครับผมผมก็ได้แบบมีคลิปเยอะๆนะเออ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็เป็นแบบ view mode นะเป็นโหมด เอฟ พี เอส mode นะครับผมนะเป็นแบบ บุคคลที่หนึ่งนะครับผมนะก็ไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาแล้วนะนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องตามปกติของมันเลยนะฮะนี่ก็เป็นโหมด survival นะครับผมนะ พวกตัวละครตัวละครก็เหมือนเดิมนะมีรีไวเอเลนมิคาสะนะฮะซาชานะครับเหมือนเดิมนะครับผมนะก็ไม่น่าจะมีอะไรแบบมากมายฮะ เอ้ยอะไรเนี่ย underground เหรออะไรเนี่ยมันตรงสื่อมันไม่ชัดอะ ลองเอาดิใต้ดินเหรอ ใช่ปะ เมืองใต้ดินเหรอเมืองใต้ดินนี่เอ้าไม่ใช่ไอ้สัตว์เลย นี่ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นเอ่อบุคคลที่หนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็นอุ้ยเหี้ยตกใจมาโอ้โหแล้วมีดอะมีดอยู่นี่ครับผมนะโอ้นี่ครับผมนะมีดคู่ตรงนี้ โอ้โหมันปรับเป็นโอ้ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับผมนะเป็นมุมมองที่หนึ่งจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะเล่นได้เปล่าโอเค เหมือนเดิมว่าโอ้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  โอ้ยเหี้ยใครทักเฟซอะไรมาตอนนี้เนี่ย โอ้ยกระตุกว่ะทำไมผมรู้สึกกระตุกวะ โอเคเรา มาตรงนี้ อ้อมมาด้านหลังแล้วก็เอ้ยผมว่ามันก็ จึกโอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงผมขอปิดเฟซแป๊บนึงนะทุกคน โอเคปิดแล้วเฮ้ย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 เจน โอ้เจนเจนเจนเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมกระตุกกว่ามุมมองที่หนึ่งอะ เกี่ยวปะวะเฮ้ยแต่ผมว่ารู้สึกว่ามันเล่นง่ายนะ นี่ครับผมนะตาย แล้วก็ ตายโอ้ไอ้เหี้ยเล่นง่ายมากมุมมองที่หนึ่งแต่ว่าเสียอย่างเดียวเอ้ยเอ้ยเอ้า เฮ้ยโดนจับ เฮ้ยงำเรียบร้อยกูเรียบร้อยโดนแดก เฮ้ย เฮ้ยเล่นง่ายเล่นง่ายแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ กระตุกไปนิดนึงนะดู เอฟ พี เอส ผมอะ เอฟ พี เอส นี่มองขึ้นฟ้า เท่าไหร่สี่สิบห้าสิบโอ้โห เอฟ พี เอส ไม่อยู่ไม่นิ่งเลยกูหรือว่าเป็นเฉพาะเครื่องผมก็ไม่แน่ใจนะใครที่โหลดไปแล้วแล้วก็กระตุกไม่กระตุกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมนะแต่ว่าผมกระตุกเอ้ยผมรู้สึกว่าผมเล่นง่ายมากเลยว่ะทุกคน เนี่ยมาอย่างนี้ปุ๊บอ้อมมาอย่างนี้ง่ายๆฮะแล้วก็กดกระโดดสองครั้งแล้วก็ฟูฟันด้านหลังว่าหกร้อยนะครับผมนะมิคาสะสกง skill มิคาสะคืออะไรไม่รู้ว่าเออถ้าใช้ skill ใน เอ้ยผมอยากเห็นธนูของซาชาว่ะ แต่ทำไมมองไม่ค่อยเห็นมีดเลยวะมีดมันน่าปกติต้องขึ้นบนบนหน้าจออันนี้คือมันมองไม่เห็นมีดเลยนะทุกคน มีด โอ้เห็นตีนตัวเองด้วยครับผมนะทุกคน จึ๊กเรียบร้อย อันนี้ไงมีดมีดมีด ปกติโอ้ โอ้ โอ้กระตุกกระตุกโอเคครับผมนะโอ้ยกระตุก โอ้ เออไอ้ฟันไม่โดนโอ้แย่ละแย่ละ โอเคพุ่งไปด้านหลังแล้วฟันไม่โดนถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยโอ้โหไอ้กระตุกมากจริงๆกระตุกจริงนะเนี่ยอันนี้ก็ ไอ้ผมผมว่ามุมมองที่หนึ่งมันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเออแต่ก็ยังพอได้ครับผมอยากให้มันเฮ้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก โอ้ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากเอออย่างงี้ปกคลิปได้อยู่เนี่ยโอเคปกคลิปอัปเดตใหม่มุมมองที่หนึ่งโอ้โหแต่ผมอยากให้มันเห็นมองเห็นใบมีดของตัวเองอ่ะเอออันนี้คือมันมองไม่เห็นนะจริงๆมันก็มองเห็นนะแต่ว่า มันต้องก้มอ่ะเข้าใจปะ โอเคตายไปหนึ่ง โอ้แต่โอ้กระตุกมากอันนี้ กระตุกจริงกระตุกจริงอะไรจริงเลยฮะอันนี้ โอ้โอ้ ไม่ไหวบอกไหวนะ โอเค ออกไปด้านหลังแล้วก็ฟันอืมทะลุสองได้บ้านได้สองตัวปะเอ้ยสองตัวเลยเหรอ โอ้โหดเกินโอ้มีคาถา ไอตัวนี้ยังยืนโง่อยู่ฮะตัวนี้ยังยืนโง่อยู่ตัวนี้ยังยืนโง่อยู่สามร้อยแปดสิบแปดเฮ้ยผมว่ามันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยฮะแต่ก็มันก็แลกมาด้วยความกระตุกนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะน่าอาจน่าจะเป็น แค่เครื่องผมนะเออ ลองลองลองกันดูได้นะครับผมนะนี้ <laughs> ดูวิ่งไอ้ตัวตัวเราเล็กมากเลยเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีห้องให้เข้าโอ้ เติมแก๊สก่อนนะทุกคน เฮ้ยเห็นขาเองเนอะเห็นขาเองเวลาวิ่งดุกดิกดุกดิกดุกดิก <laughs> นี่ไงเห็นมีดตัวเองด้วยครับผมนะนี่นี่นี่ โอ้โหประมาณนี้ครับผมนะโอ้ยเอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้โดนจับเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ โอ้มือมาเต็มหน้าโอ้โหผมชอบมุมนี้มากคือแบบว่า อยู่ๆมือแบบว่า มาจับเราเลยเขาเรียกว่าอะไรวะมาประกบหน้าเลยฮะไอ้ตกใจหมดเมื่อกี้ โอ้โห นี่สลิงไว้อย่างงี้ครับผมแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาอย่างงี้เล็งไว้ด้านหลังปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เร่งความเร็วตึ๊กสามร้อย เอ้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะ สนุกนะมุมนี้ผมว่าสนุกดีฮะมุมนี้ ผมว่ามันเล่นง่ายดีอะ ไม่ไงแปดร้อยยี่สิบเอ็ดโคตรแรง เฮ้ย ตกตก เฮ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ๆเกิดต่อหน้าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนอยู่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  อ้อมเขาอ้อมอ้อมอ้อม อ้อมอ้อม เฮ้ยเหี้ยจะเดินวนกูทำไมเนี่ย โอ้กระตุกมาก อืมโอ้โหไม่โดน อะไรกูเออห้าร้อยกว่าเอ้ยผมอยากลองขี่ม้าดูโอ้โหคือตอนบินอยู่กลางอากาศมันค่อนข้างจะกระตุกนะเฮ้ยม้าวิ่งมาแล้วขึ้นมาดูขึ้นมามุมมองที่หนึ่งเอ้ยมันจะหยุดทำไมเนี่ยม้า โอเคขึ้นมาแล้วอ๋อนี่ไงมุมมองที่หนึ่งขี่ม้าอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮะ โอ้แต่ผมรู้สึกว่ากระตุกว่ะผมลองเปลี่ยนแมปดูไหม โอ้ยออกไปข้างนอกไม่ได้ โอ้ยออกไปข้างนอกไม่ได้ทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแมปดูว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะ เฮ้ย โอเคนะครับผมนี่ก็มาเปลี่ยนเป็นแมปอ่าเป็นในเมืองนะครับผมนะ เฮ้ยเฮ้ยผมรู้สึกว่าในเมืองลื่นกว่าวะ เนี่ยเนี่ย เอฟ พี เอส มันค่อนข้างที่จะขึ้นสูงกว่าแบบเมืองเมื่อกี้อะแบบเมืองเมื่อกี้แม่ง เอฟ พี เอส แม่งสูงสุดก็ประมาณห้าสิบแต่นี้ยังมีเจ็ดสิบอะทุกคน เนี่ยดูดิ เนี่ยมีเจ็ดสิบแปดสิบเออผมว่ามันก็ยังกระตุกอยู่นะเออมุมมองนี้มันก็ยังกระตุกอยู่มันแบบมันยังไม่ค่อยเสถียรเลยมากครับทุกคน แต่ถามว่าโอ้กระตุกเหมือนกันเลยวะเฮียเนี่ยแต่อันนี้ก็ เอฟ พี เอส มันวิ่งสูงกว่านะ โอ้ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก อืม เออห้าสิบหกเรียบร้อย โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับใครที่แบบอยากมาลองเล่นก็ลองมาเล่นได้นะครับมุมมองที่หนึ่งซึ่งคือ ผมมันกระตุกอ่ะเออถ้าสำหรับใครที่แบบว่าเล่นแล้วไม่กระตุกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมว่าน่าจะอยู่ที่เครื่องด้วยแหละนะครับผมนะก็ลองลองดูหรือว่าอาจจะเป็นเฉพาะโหมดนี้นะเออเดี๋ยวผมลองไปแบบว่าโหมด third person เหมือนเดิมดูด้วยว่ามันจะกระตุกปะ โอเคฮะเรามาอยู่มุมมุมมองนี้กันดีกว่านะฮะดูว่ามันจะกระตุกหรือเปล่าเอ้ยก็กระตุกเหมือนกันนี่หว่าเออหรือว่าอัปเดตเวอร์ชันนี้มันกระตุกวะ ไม่แน่ใจฮะทุกคนดูดิ ถ้าถ้ามันไม่ใช่เวอร์ชันนี้ก็ไม่ก็เครื่องผมอะมีอยู่สองอย่างนะครับผมนะก็โอเคเป็นว่า bye ผม เอ้าเฮียมิคสาไม่มีผ้าพันคอแล้วเหรอ เฮ้ย โดนเอาออกไปเหรอหรืออะไร โอ้จบเลยมันก็ซาโก